สวยๆงามแบบนี้ไม่มีให้ชมกันบ่อยๆนะคะ มาดูซิ่นผืนนี้นะคะ ซิ่นเกี๊ยะนกสุโขทัยค่ะ งานทำมือนะคะของชุมชนคนบ้านเราศรีสัชนาลัยนะคะ ผืนนี้นกอยากบอกว่างานดีงานพิเศษมากเอาแวะเวียนมาให้ชมกันค่ะ อ่าเป็นพื้นสีดำนะคะ สังเกตดูลายนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่างใส่ใจฝีมือมากค่ะ ลายลูกแก้วนะคะ ช่างใส่สองชั้น ใส่จุดสีแดงตรงกลางแล้วก็จะมีลูกแก้วเล็กขนาบข้างไปตลอดทั้งแถวนะคะ เห็นไหมคะ แล้วนี่ค่ะ อันนี้ดอกหมี่นะคะ ดอกหมี่ใส่สลับสีให้ด้วยค่ะ เกิดความสวยงามโดดเด่นแสดงว่าช่างมีความใส่ใจงานเป็นอย่างมาก ที่จะทำให้ซิ่นผืนนี้ดูดีนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้ใส่สีน้ำตาล สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีชมพู สีม่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สีนะคะ แบบฉบับโบราณค่ะ เพราะว่า สมัยโบราณเขาก็จะใส่เจ็ดสีแบบนี้ แล้วก็ใส่จุดตรงกลางลายดอกหมี่เป็นสีแดงอีกค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ นกค่ะ อันนี้เป็นนกคาบนะคะ นกคาบก็เล่นสีให้นะคะเนี่ยสีแดง สีเขียว สีน้ำตาล สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู สีม่วงนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสีเหมือนกัน สังเกตดูว่าขานก เห็นไหมคะ ขานกแบบว่าช่างทำละเอียดมากขึ้นหนึ่งลงหนึ่งนะคะ ผืนนี้นกอยากบอกว่าสุดยอดงานฝีมือที่ช่างให้ความใส่ใจเป็นอย่างมากนะคะ อ่ะแล้วดูลายนี่ค่ะ เครือวัน เครือวันสีน้ำตาล แล้วก็ใส่ลูกแก้ว ลูกแก้วสีเหลืองทอง แล้วก็ใส่หยอดตรงกลางจุดนะคะ สีแดงก็ให้ความโดดเด่นเนี่ยค่ะ นกให้ดู ผืนนี้ทั้งผืนนะคะ งานเนี้ยบงานดีมาก เลยพอพอเห็นผืนนี้ปั๊บนกก็เลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ อันนี้เฉพาะตัวซิ่นนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามขนาดไหนมาดูเชิงค่ะ เชิงซิ่นที่เป็นหัวใจของซิ่น บ้านเรานะคะ อันนี้ลายมนสิบหกค่ะ สีน้ำตาลกับสีเหลืองทองนะคะ ตัวนกตรงกลางนะคะ ช่างใส่สีแดงแล้วก็ตีกรอบด้วยสลับสีนะคะ อันนี้ตีกรอบด้วยสีชมพู สีม่วง สีฟ้านะคะ เห็นไหมคะ ดอกก็สวยค่ะ ทอแน่นนะคะ นกให้ดูค่ะ นี่ค่ะ องค์ประกอบก็ครบนะคะ คือนก คุ้มนกคาบดอกหมี่สร้อยพร้าวขอนะคะ เห็นไหมคะ ครบ เห็นผืนนี้แล้วนกสบายใจยิ้มออกนะคะ ใครได้ชใครได้ไปชื่นชมหรือสวมใส่นี่สวยงามเลยค่ะ คนที่ได้เห็นก็จะต้องเหลียวหลังหลังถามแน่นอนว่าผ้าผืนนี้มาจากที่ใดนะคะ นี่ค่ะ นกให้ดูฉบับเต็มๆใส่แล้วก็จะประมาณนี้ ใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีนะ เหลืองครีมได้ค่ะ สีเขียว เขียวอ่อนสีฟ้าได้ ชมพูได้เลยนะคะ ผืนนี้ งามๆแบบนี้ไม่มีให้ชมบ่อยๆนะคะ ใครที่ชอบชมซิ่นศรีสัชนาลัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ หรืออยากได้ผ้างามๆไปสวมใส่ก็ฝากกดถูกฝากติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองหรือ อยากรู้เกี่ยวกับผ้าสุโขทัยก็ โทรสอบถามหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์นกตรงรายละเอียดได้เลยนะคะ นกยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ